อันนี้เราจะมาดูอะไรแล้ววะ
คำสั่ง
คำสั่ง increase down แล้วก็ clear นะครับ
increase decrease clear เว้ย
เอ้ยเออ increase decrease clear อ่ะ แล้วก็เริ่มกันเลย ก็คือเอาค่า อันนี้เราต่อ input หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ให้ register อยู่นะครับ แล้วก็ clock ติ๊กครั้งหนึ่งอ่า ให้ค่ามันเข้ามา ทีนี้แล้วก็ move ค่าออกไปที่
ข้อสาม
หนึ่งเก้าสาม นะครับ เอ่อขาดอะไรบ้างแล้วนะ อันนี้
สิบห้า
อ่าตรงกลางอ่ะเออ
สิบห้า
ห้า
ชิดริมสองอัน
สิบ เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
สิบกับเก้าก็ริมสุดสองอัน
แล้วก็ เก้ากับสิบ
อืม
โอ้ย
ข้างล่างด้วย
โอ้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ห้า เก้า สิบ หนึ่ง อ่ะ ทีนี้เราก็เปิด buffer ให้ข้อมูลมัน
วิ่ง
ไหลออกมาในสายนะครับ แล้วก็
โหลด
โหลดค่า
โล
ปึ๊ก
เอออย่าลืมปิดมันกู
โหลดค่า อ่านี่เราต้องโหลดไหน
โหลดไหม อืม
โอเค
อ่า โหลดเสร็จแล้ว เราตอนนี้เราต่อเป็น
อ่ะ
up อยู่นะครับ ก็จะเป็นการ เอ่อ up ค่าบวกค่า
บวก บวกหนึ่งบิต
บวกหนึ่งบิตนะครับ จาก หนึ่ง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  ก็ถ้าบวกหนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์ใหม่นะครับ โอเค กดดู ปึ๊ก อ่า เป็นศูนย์ใหม่
ดาว
อ่าทีนี้เราจะลองดูคำสั่ง
decrease decrease
decrease นะครับ ก็ แล้วก็เอา clock ไปตั้งที่ decrease แล้วก็โหลด
โหลดมา
โหลดค่า
ค่าใหม่
อืม
อ่า ทีนี้แล้วก็ติ๊กทีหนึ่งมันก็จะลดไปหนึ่งบิตนะครับ อ่า เห็นปะลด อ่า อันนี้มันจะเร็วหน่อยเพราะว่า clock เราเร็วนะครับ
พอแล้วก็บังจะเตะรัวๆเนี่ย
โอเคครับทีนี้
พอแล้วเคลียร์
พอเคลียร์ค่าเราก็เคลียร์
คำสั่งเคลียร์ก็ดึงขึ้น
คำสั่งเคลียร์ก็คือเอาเคลียร์ นะครับ เอาเคลียร์ไปต่อ high โอเค ก็แค่นี้แหละครับ